มีอย่าทำแบบนั้น ไม่จริงๆไปทิ้งขยะที่กำลังทำ จะทาลิปรอ
ติดตามนะครับเติมลิปแล้วสวยเพิ่มมาอีก <laughs> นะครับเติมลิปแล้วสวยเพิ่มมาอีก <laughs> ไปถึงยูเติมลิปมาเหรอ
สวยขึ้นแบบหมายถึงว่าสวยขึ้นน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
สวัสดีทุกคนนะครับผมที่แวะมาดูไลฟ์กันนะครับฝากทุกคนช่วยแชร์ไลฟ์แล้วก็กดไลค์กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ก็อยาก
ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะมาเดือนละครั้งนะครับก็นานๆจะมาเจอพวกเราทีก็ฝากช่วยกันแชร์ไลฟ์นะครับแล้วก็กดไลค์พวกเราด้วยนานๆมาทีนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไลฟ์บ่อยๆพี่ก๊อตไม่ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรหนูจะมาตลอดหนูแค่พี่ก๊อตไม่ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรหนูจะมาตลอดหนูแค่เอาจริงบางทีพี่หนูแค่อยากนั่งคุยกับพี่ๆเลย
ขอยืมนะ
หนูจะมาหนูเหงาหนูจะมานั่งคุย เป็น life coach เอ๊ะ พอแล้ว พอแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวหัวรีบ
ก็ให้มันรีบเดี๋ยวมันก็ฟู
อันนี้มันไว้ทำให้รีบนะ
เฮ้ยสิวขึ้นแล้วด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ พี่การทำไมไม่ใช่
ฮะ
พี่การทำไมไม่ใช่
มันสระผมแล้วสระผมแล้ว สระผมแล้วนี่ตรงนี้มันฟูอะยูตรงนี้มันฟูอะ
เอ้ยหนูจะรีวิว ดูนะคะ ดูนะคะ
มันเป็นหวีผมไฟฟ้าสถิตปะ
ใช่
ใช่ไหมเขารู้
มันทำให้หัวไม่ฟูด้วยสิ
เขาขอหน่อยมันยังฟูอยู่เลยนี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้
เขาทำให้ เขาทำ เนี่ย
ตรงนี้
ผมยูมันสั้นไม่ใช่ฟูนะ
เอออ๋อเหรอได้แล้วได้แล้วสวยแล้ว
สวยเหรอ
ดีละ
ไม่ต้องบอกว่าหล่อสิ
เออหล่อละ
เขาปิดบังความรักไม่อยู่แล้วนะ พี่ก๊อตเขาชอบสุข เขาชอบเป็นสุข
ที่ทำไมแสงมันดูแบบโอ้ย
ดีน่ารักขอบคุณค่ะ
แค่ลิปอย่างไม่น่าเชื่อทาลิปอย่างเดียวจะทำให้สวยได้ขึ้นเยอะเลย
โอ๊ยทำไมตาฝ้า ทุกคนช่วงนี้เหมือนแดดมันแรงแล้วหนูแบบ
ใส่แว่นนะ
ตาหนูมันเข้าขั้นระยะสุดท้ายแล้วแบบหนูโดน
ใส่แว่นก่อนตอนนี้เพราะแสงมันมา
มันจะมีหน้าอยู่ในนั้นนะถ้าเขาใส่แว่นนะ นะดูดิ
ไม่เป็นไรก็คนเห็น
เห็นไหม มีมือมันจะมีกล้องอะไรนั่นอะ
ไม่เป็นไร
ดูสิ
<laughs> โชว์กระเป๋าพี่นิดหน่อยเลย
โอเค
ใส่ไว้ดิใส่ไว้
ไม่เป็นไร
เอา
มันมองไม่เห็น เราจะโชว์ให้ดู เนี่ยหนูชอบมากเพราะว่ามันมีหลายรูใช่ไหมพี่หนูก็นี่นะคะหนูก็ชอบเอามือถือใส่ตรงนี้เพราะว่ามันหยิบออกมาง่ายเขียนปุ๊บแล้วก็ มันหยิบออกมาง่ายแล้วก็ หลายช่องสุดๆหนูมี เครื่องจี้ของหนูนะคะแล้วก็มียามากมายซึ่งเห็นไหมทุกคนหนูยังมียามากมายที่หนูยังขาดกระเป๋าสำหรับใส่แยกจริงๆหนูยังมีกระเป๋าเพิ่มมาอีกนะหนูซุกไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่ากระเป๋าเยอะเกินไปแล้วนี่คือกระเป๋าใบที่หนึ่งนะคะ ประกอบไปด้วย พลาสเตอร์ปิดแผลเพราะว่าชอบเป็นแผล แล้วก็กระจกเล็ก แล้วก็มีเจ้าหวีเล็กนี้ซื้อมานานมากแล้วตั้งแต่อยู่จุฬา แล้วก็มีไหมขัดฟัน แล้วก็มีที่ฉีดปาก แล้วก็มีน้ำตาเทียม แล้วก็มีพวกอะไร อ๋อกิฟ มาอยู่นี้ได้ไงจำไม่ได้ละกิฟน่าจะเคยใช้แล้วก็เก็บก็เลยมาไว้ในนี้ นะคะอันนี้ใบที่หนึ่งนะคะทุกคน แล้วหนูก็มีกระเป๋าถุงผ้าที่ใช้สะดวกสุดๆแล้วก็มี อีกใบหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่ง มีของที่ไม่อยากโชว์เท่าไหร่เป็นพวกของใช้ของผู้หญิงนะคะในวันที่มาม่านะคะแล้วก็ในวันที่ปวดท้องนะคะ
อุ๊ยขอลองอันนี้
ไม่
เอ๊ะ
อันไหน
อันนี้เนี่ย
อย่าโชว
เฮ้ยต้องโชว์เอามานี่เออตรงนี้
์ โอเค ไม่มีอะไรค่ะพี่ก๊อตเขาอยากเติมลิปมั่งเพราะพี่ทักว่าหนูสวยเขาก็อดไม่ได้เขาต้องสวยบ้าง โอเคมา พอละสวยเกินละ สวยยังคะพี่ชมสิ สวยยัง
สวยแล้ว
โอเคค่ะหลักๆตรงเนี้ยมันก็มีอีกใบหนึ่งก็มียาที่ช่วยในเรื่อง ท้องอืดนู่นนี่ โอเคหนูจะไปใบต่อไปนะคะ
ยังไม่หมดนะยูทำให้เห็นชัดๆสิ
หนูก็มีใบนี้ เป็นแบบแยก ไว้สำหรับหยิบอะไรง่ายๆแล้วก็มี กระเป๋าสตางค์ ซึ่งไม่ค่อยได้เปิดออกมาหรอกค่ะมันเปิดยาก ก็เลยมีใบนี้ไว้เพื่อที่จะซุกกระเป๋าสตางค์ไว้ข้างในแล้วก็อันนี้ไว้ข้างนอกเพราะเวลาหยิบออกมาจากกระเป๋าสตางค์มันหยิบยาก
ลองนับดูนะครับว่ามีกี่ใบแล้ว
นี่นะคะแล้วก็ เห็นไหมไม่ได้มีกี่ใบ หนูก็มีพวกแบบกระปุกต่างๆมี
ยังไม่ใส่ยาด้วย
ใช่
ยูก็ไม่เอายาแกะมาใส่เนี่ย
มันชอบไม่หยิบออกมาแต่ว่าไว้ก่อน ไม่บางทีเวลาไปเราไม่หยิบกระปุกใส่ตัวไปบางทีเราเดินไปตัวเปล่าแล้วก็ใส่ซองเล็กเดินไปกำไปเห็นทุกทีมีใครเป็นบ้างคะว่าแบบเรามีกระปุกยานะคะแต่เราไม่ได้แบกกระเป๋าไปทุกที่บางทีเราก็ลงรถเนาะแล้วไปแต่ตัว แต่เราสมมติเราจะเอายาเม็ดนึงไปกินหลังอาหารอ่ะเราก็ต้องเอาพันทิชชู่อ่ะแล้วก็ใส่แบบ กระเป๋าเสื้อผ้าหรือใส่จุดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันก็ลืมเนาะบางทีก็กำถุงทิชชู่อยู่เอ๊ะทิชชู่อะไรขยะแล้วก็โยนทิ้งอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้เราก็เลยมี
ต้องใส่กล่องยาไว้สิ
หนูก็เลยมี spare ถุงยาเล็กไว้สำหรับ สมมติหนูเตรียมของบนรถใช่ไหมคะอ้าวแล้วเขาไปไว้ไหนล่ะ
หายหมดแล้วครับ
<laughs> เออไปไว้ไหนแล้วอ่ะ
กระเป๋ามันของเยอะเกินน่ะ
อ้าวไปไว้ไหน <laughs> เพิ่งเก็บเมื่อกี้เองอ่ะ นี่ ใจ
หลายคนสงสัยนะว่านี่คืออะไรอันนี้เป็นเครื่องจี้นะครับเพื่อให้เลือดมันโฟนะครับที่เขาชอบปวดหัวบ่อย
นี่ทุกคนแล้วในกระเป๋าหนูก็ยังมีกระปุกยาอีกอันหนึ่งด้วย เขียนว่าริชชี่แต่คำว่าริชชี่หายไปหมดละ ก็มีนี่เห็นไหมทุกคนกินแก้ปวดท้องดีมากนะคะ เอาอยู่เมื่อกี้เขาเพิ่งเก็บเข้าไปไว้ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าปะ
ไม่ใช่
เนี่ย แม่นี่กี่วันละ
1 2 3
นี่ยา
ยาที่หมอให้มาที่ไปคลินิกเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ๆหนูขอเวลาส่วนตัวหนูเพิ่งเอาใส่เข้าไปเมื่อกี้หนูก็จำไม่ได้ แล้วกระเป๋านี้ก็ดีมากนะคะมันก็จะมีที่ช่องที่หนูแบบเก็บเอกสาร นี่เห็นไหมกระเป๋าเก็บเอกสารเพิ่มเติม
น้องลิจะย้ายบ้านเหรอครับ อันนี้เบื้องต้นนะยังไม่ย้ายนะครับอันนี้แค่ใช้ชีวิตประจำวัน
แล้วก็มี iPad ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อน
ไหนมีใครเวลาไปข้างนอกพกของเยอะแบบนี้คอมเมนต์มาหน่อยเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเหมือนพี่ฤทธิ์ก็คือเหมือนเราเหมือนต้องออกไปเหมือนไปจนภัยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยในทุกครั้งที่ออกจากบ้านเราต้องเตรียมความพร้อมให้พร้อมซึ่งใครเป็นเหมือนกันคอมเมนต์มาหน่อย
น้องหาซอง แล้วใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ
เชื่อว่าเยอะมาก
สุดท้าย ไม่เคยได้หยิบอะไรออกมาใช้เลย
ใช่แค่ติดไว้สบายใจดี
แล้วเวลาเดินลงรถก็เดินตัวเปล่าแล้วก็ไม่มีอะไรใช้เลย
ของพี่ก๊อฟไม่มีพี่ก๊อฟไม่ชอบพกกระเป๋าทุกคนเอาจริงสังเกตดีๆพี่ก๊อฟไม่ค่อยชอบพกกระเป๋าเลย
และรู้ไหมคะทุกคนถ้าวันไหนหนูพกกระเป๋าอ่ะพี่ก๊อตก็จะเอาทุกอย่างมายัดใส่หนูแล้วหนูก็ให้พี่ก๊อตไปถือ
ใช่ ใช่ ผมไม่พกผมมีกุญแจรถกระเป๋าตังค์นี่อย่างอวดของผมบ้าง
เพราะว่า น่ากลัว
นี่อย่างล่าสุดผมเพิ่งซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่ตอนนี้ผมเปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตนะครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นกระเป๋าหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ functional
หาไม่เจอแล้ว แล้วหนูก็มีพัดลมด้วย
ผมใช้นี้แทน นี่กันน้ำด้วยทุกคนใบละ100 กว่าบาท ทุกคน เขาบอกมันกันนี่ได้ด้วยนะกันคนแบบรูดสัญญาณบัตรเครดิตอะไรเงี้ยมันเป็นแนวแบบ travel หน่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เอามาห้อยแค่นี้นี่ผมมีแค่นี้ แล้วมีก็มือถือแล้วก็กุญแจรถแค่นั้น เอายูโชว์พี่เขาหน่อยดิครับมียาอะไรบ้าง
ไม่เอาเดี๋ยวหาไอ้ซองเมื่อกี้ยังไม่เจอเพิ่งใส่เข้าไป อุตส่าห์บอกตัวเองว่า เพิ่งใส่เข้าไป หาไม่เจอซะแล้ว แย่ชะมัด ความจำ
คูปองลด 15% หมดหรือยังครับทุกคนยังใช่ไหม
เขาเพิ่งขออยู่ไปเมื่อกี้เองอ่ะเขาเอาไปใส่ไหน
อะไรเหรอ อยู่ในนี้แหละพี่อยู่ในนี้แหละครับลองหาค่อยๆหาใจเย็นๆทุกคนคูปองลด 15% หมดหรือยัง เขาว่าหวียูมันดีนะผมควรซื้อติดไว้สัก
ไม่ต้องซื้อคำของแม่ยูไม่ควรใช้หวีแบบนี้ป่ะยูเป็นผู้ชายนะ
ก็มันรูดหัวดีมันหัวไม่ฟูเลยอะถ้าหวีปกติมันไม่
มันเป็นหวีของผู้หญิงไม่มีผู้ชายคนไหนใช้หวีแบบนี้
ก็มีสีดำๆไหม
ไม่มี
หรอถ้ามีไม่มีสีดำไม่เอา
ยูก็ ขอผู้หญิงใช้สิ เขาถ้ามียูก็ไม่พกหรอกยูก็ขอผู้หญิงใช้เอา เขาเชื่อว่าผู้หญิงเป็นคนมี
อยู่หาถุงนั้นก่อนที่เขาให้ไปอ่ะมันสำคัญนะ โอ้ทำไม 15% เยอะจังเลยอ่ะ ทุกคนทำไมคูปองลด 15% เหลือเยอะมากเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับทุกคนคูปองลด 15% มันเยอะมากเลยนะเนี่ยไปถึงยูเติมลิฟต์มาเหรอ
สวยขึ้นแบบหมายถึงว่าสวยขึ้นน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
สวัสดีทุกคนนะครับผมที่แวะมาดูไลฟ์กันนะครับฝากทุกคนช่วยแชร์ไลฟ์แล้วก็กดไลค์กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
แค่อยากใช้
ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะมาเดือนละครั้งนะครับก็นานๆจะมาเจอพวกเราทีก็ฝากช่วยกันแชร์ไลฟ์นะครับแล้วก็กดไลค์พวกเราด้วยนานๆมาทีนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไลฟ์บ่อยๆพี่ก๊อตไม่ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรหนูจะมาตลอดหนูแค่เอาจริงบางทีพี่หนูแค่อยากนั่งคุยกับพี่ๆเลย
ขอยืมนะ
หนูจะมาหนูเหงาหนูจะมานั่งคุย เป็นไลฟ์โค้ช เอ๊ะ พอแล้ว พอแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวหัวรีบ
ก็ให้มันรีบเดี๋ยวมันก็ฟู
อันนี้มันไว้ทำให้รีบนะ
อุ้ยสิวขึ้นแล้วด้วย
เอ๊ะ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  พี่ก๊อตเขาไม่ค่อยชัด
ฮะ
พี่ก๊อตเขาไม่ค่อยชัด
มันสระผมแล้วสระผมแล้ว สระผมแล้วนี่ตรงนี้มันฟูอะอยู่ตรงนี้มันฟูอะ
เอ้ยหนูจะรีวิว ดูนะคะ ดูนะคะ
มันเป็นหวีผมไฟฟ้าสถิตปะ
ใช่
ใช่ไหมเขารู้
มันทำให้หัวไม่ฟูด้วยสิ
เขาขอหน่อยมันยังฟูอยู่เลยนี่ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้
เขาทำให้ เขาทำเนี่ย
ตรงนี้
ผมยูมันสั้นไม่ใช่ฟูนะ
อ๋อเหรอได้แล้วได้แล้วสวยแล้ว
สวยเหรอ
ดีละ
ไม่ต้องบอกว่าหล่อสิ
หล่อละ
เขาปิดบังความรักไม่อยู่แล้วนะ พี่ก๊อตเขาชอบสุข เขาชอบเป็นสุข
ทำไมแสงมันดูแบบโอ้ยนะ
สีน่ารักขอบคุณค่ะ
แค่ลิปอย่างไม่น่าเชื่อทาลิปอย่างเดียวจะทำให้สวยได้ขึ้นเยอะเลย
โอ๊ยทำไมตาฝ้า ทุกคนช่วงนี้เหมือนแดดมันแรงแล้วหนูแบบ
ใส่แว่นนะ
ตาหนูมันเข้าขั้นระยะสุดท้ายแล้วแบบหนูโดน
ใส่แว่นก่อนตอนนี้เพราะแสงมันมา
มันจะมีหน้าอยู่ในนั้นนะถ้าเขาใส่แว่นนะ นะดูดิ
ไม่เป็นไรก็คนเห็น
เห็นไหม มีมือมันจะมีกล้องอะไรนั้นอะ
ไม่เป็นไร
ดูสิ
<laughs> โชว์กระเป๋าพี่ลิศหน่อยเลย
โอเค
ใส่ไว้ดิใส่ไว้
ไม่เป็นไร
เอา
มันมองไม่เห็น เราจะโชว์ให้ดู เนี่ยหนูชอบมากเพราะว่ามันมีหลายรูใช่ไหมพี่ๆหนูก็นี่นะคะหนูก็ชอบเอามือถือใส่ตรงนี้เพราะว่ามันหยิบออกมาง่ายเขียนปุ๊บแล้วก็ มันหยิบออกมาง่ายแล้วก็ หลายช่องสุดๆหนูมี เครื่องจี้ของหนูนะคะแล้วก็มียามากมายซึ่งเห็นไหมทุกคนหนูยังมียามากมายที่หนูยังขาดกระเป๋าสำหรับใส่แยกจริงๆหนูยังมีกระเป๋าเพิ่มมาอีกนะหนูซุกไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่ากระเป๋าเยอะเกินไปแล้วนี่คือกระเป๋าใบที่หนึ่งนะคะ ประกอบไปด้วย พลาสเตอร์ปิดแผลเพราะว่าชอบเป็นแผล แล้วก็กระจกเล็ก แล้วก็มีเจ้าหวีเล็กนี้ซื้อมานานมากแล้วตั้งแต่อยู่จุฬา แล้วก็มีไหมขัดฟัน แล้วก็มีที่ฉีดปาก แล้วก็มีน้ำตาเทียม แล้วก็มีพวกอะไรอีกอะไร อ๋อกิฟ มาอยู่นี้ได้ไงจำไม่ได้ละกิฟน่าจะเคยใช้แล้วก็เก็บก็เลยมาไว้ในนี้ นะคะอันนี้ใบที่หนึ่งนะคะทุกคน แล้วหนูก็มีกระเป๋าถุงผ้าที่ใช้สะดวกสุดๆแล้วก็มี อีกใบหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่ง มีของที่ไม่อยากโชว์เท่าไหร่เป็นพวกของใช้ของผู้หญิงนะคะในวันที่มาม่านะคะแล้วก็ในวันที่ปวดท้องนะคะ
อุ๊ยขอลองอันนี้
ไม่ อันไหน
อันนี้เนี่ย
อย่าโชว
ไม่ต้องโชว์เอามานี่เออตรงนี้
์ โอเค ไม่มีอะไรค่ะพี่ก๊อตเขาอยากเติมลิปมั่งเพราะพี่ทักว่าหนูสวยเขาก็อดไม่ได้เขาต้องสวยบ้าง โอเคมา พอละสวยเกินละ สวยยังคะพี่ชมสิ สวยยัง
สวยแล้ว
โอเคค่ะหลักๆตรงเนี้ยมันก็มีอีกใบหนึ่งก็มียาที่ช่วยในเรื่อง ท้องอืดนู่นนี่ โอเคหนูจะไปใบต่อไปนะคะ
ยังไม่หมดนะยูทำให้เห็นชัดๆสิ
หนูก็มีใบนี้ เป็นแบบแยก ไว้สำหรับหยิบอะไรง่ายๆแล้วก็มี กระเป๋าสตางค์ ซึ่งไม่ค่อยได้เปิดออกมาหรอกค่ะมันเปิดยาก ก็เลย มีใบนี้ไว้
ลองนับดูนะครับว่ามีกี่ใบ
ที่จะซุกกระเป๋าสตางค์ไว้ข้างในแล้วก็อันนี้ไว้ข้างนอกเพราะเวลาหยิบออกมาจากกระเป๋าสตางค์มันหยิบยาก นี่นะคะแล้วก็ เห็นไหมไม่ได้มีกี่ใบ หนูก็มีพวกแบบกระปุกต่างๆมี
อันนี้ไม่ใส่ยาด้วย
ใช่
นี่ก็ไม่เอายาแกะมาใส่เนี่ย
<laughs> มันชอบไม่หยิบออกมาแต่ว่าไว้ก่อน ไม่บางทีเวลาไปเราไม่หยิบกระปุกใส่ตัวไปบางทีเราเดินไปตัวเปล่าแล้วก็เอาใส่ซองเล็กเดินไปกำไปเห็นทุกทีมีใครเป็นบ้างคะว่าแบบเรามีกระปุกยานะคะแต่เราไม่ได้แบกกระเป๋าไปทุกที่บางทีเราก็ลงรถเนาะแล้วไปแต่ตัว แต่เราสมมติเราจะเอายาเม็ดนึงไปกินหลังอาหารอ่ะเราก็ต้องเอาพันทิชชู่อ่ะแล้วก็ใส่แบบ กระเป๋าเสื้อผ้าหรือใส่จุดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันก็ลืมเนาะบางทีก็กำถุงทิชชู่อยู่ว่าเอ๊ะทิชชู่อะไรขยะแล้วก็โยนทิ้งอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้เราก็เลยมี
ต้องใส่กล่องยาไว้สิ
หนูก็เลยมี spare ถุงยาเล็กไว้สำหรับ สมมติหนูเตรียมของบนรถใช่ไหมคะอ้าวแล้วเขาไปไว้ไหนล่ะ
หายหมดแล้วครับ
<laughs> เออไปไว้ไหนแล้วอ่ะ
กระเป๋ามันของเยอะเกินน่ะ
อ้าวไปไว้ไหน <laughs> เพิ่งเก็บเมื่อกี้เองอ่ะนี่ ใจ
หลายคนสงสัยนะว่านี่คืออะไรอันนี้เป็นเครื่องจี้นะครับเพื่อให้เลือดมันโฟนะครับที่เขาชอบปวดหัวบ่อย
นี่ทุกคนแล้วในกระเป๋าหนูก็ยังมีกระปุกยาอีกอันหนึ่งด้วย เขียนว่าริชชี่แต่คำว่าริชชี่หายไปหมดละ ก็มีนี่เห็นไหมทุกคนกินแก้ปวดท้องดีมากนะคะ เอาอยู่เมื่อกี้เขาเพิ่งเก็บเข้าไปไว้ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าปะ
ไม่ใช่
เนี่ย แม่นี่กี่วันละ
1 2 3
นี่ยา
ยาที่หมอให้มาที่ไปคลินิกเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ๆหนูขอเวลาส่วนตัวหนูเพิ่งเอาใส่เข้าไปเมื่อกี้หนูก็จำไม่ได้ แล้วกระเป๋านี้ก็ดีมากนะคะมันก็จะมีที่ช่องที่หนูแบบเก็บเอกสาร นี่เห็นไหมกระเป๋าเก็บเอกสารเพิ่มเติม
น้องลิจะย้ายบ้านเหรอครับ อันนี้เบื้องต้นนะยังไม่ย้ายนะครับอันนี้แค่ใช้ชีวิตประจำวัน
<laughs> แล้วก็มี iPad ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อน
ไหนมีใครเวลาไปข้างนอกพกของเยอะแบบนี้คอมเมนต์มาหน่อยเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเหมือนพี่ฤทธิ์ก็คือเหมือนเราเหมือนต้องออกไปเหมือนไปจนภัยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยในทุกครั้งที่ออกจากบ้านเราต้องเตรียมความพร้อมให้พร้อมซึ่งใครเป็นเหมือนกันคอมเมนต์มาหน่อย
น้องหาซองไม่ แล้วใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ
เชื่อว่าเยอะมาก
สุดท้าย ไม่เคยได้หยิบอะไรออกมาใช้เลย
ใช่แค่ปิดไว้สบายใจดี
แล้วเวลาเดินลงรถก็เดินตัวเปล่าแล้วก็ไม่มีอะไรใช้เลย
ของพี่ก๊อฟไม่มีพี่ก๊อฟไม่ชอบพกกระเป๋าทุกคนเอาจริงสังเกตดีๆพี่ก๊อฟไม่ค่อยชอบพกกระเป๋าเลย
แล้วรู้ไหมคะทุกคนถ้าวันไหนหนูพกกระเป๋าอ่ะพี่ก๊อตก็จะเอาทุกอย่างมายัดใส่หนูแล้วหนูก็ให้พี่ก๊อตไปถือ
ใช่ ใช่ ผมไม่พกผมมีกุญแจรถกระเป๋าตังค์นี่อย่างอวดของผมบ้าง
เพราะว่า น่ากลัวกลัว
นี่อย่างล่าสุดผมเพิ่งซื้อกระเป๋าตังค์ใหม่ตอนนี้ผมเปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตนะครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นกระเป๋าหนังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ functional
หาไม่เจอแล้ว แล้วหนูก็มีพัดลมด้วย
ผมใช้นี้แทน นี่กันน้ำด้วยทุกคนใบละ100 กว่าบาท ทุกคน เขาบอกมันกันนี่ได้ด้วยนะกันคนแบบรูดสัญญาณบัตรเครดิตอะไรเงี้ยมันเป็นแนวแบบ travel หน่อยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เอามาห้อยแค่นี้นี่ผมมีแค่นี้ แล้วมีก็มือถือแล้วก็กุญแจรถแค่นั้น เอายูโชว์พี่เขาหน่อยดิครับมียาอะไรบ้าง
ไม่เอาเดี๋ยวหาไอ้ซองเมื่อกี้ยังไม่เจอเพิ่งใส่เข้าไป อุตส่าห์บอกตัวเองว่า ใส่เข้าไป หาไม่เจอซะแล้ว แย่ชะมัด ความจำ
คูปองลด 15% หมดหรือยังครับทุกคน ยังใช่ไหม
เขาเพิ่งขออยู่ไปเมื่อกี้เองอะเขาเอาไปใส่ไหน
อะไรเหรอ อยู่ในนี้แหละพี่อยู่ในนี้แหละครับลองหาค่อยๆหาใจเย็นๆทุกคนคูปองลด 15% หมดหรือยัง อะไรเหรอ
ใส่ในนี้ดีกว่าจะได้หาง่าย
อ๋อใช้ได้1 ชั่วโมงก็คือมา1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ วันนี้ออเดอร์เข้ารัวๆใช่เลยครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ทุกคนมาช็อปกันเยอะมากๆขอบคุณทุกคนนะครับผมต้อนรับเดือนกรกฎาคมของเรานะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมาตลอดทางนะครับผมก็ ช็อปไปกันต่อครับไปกันต่อครับคูปองยังเหลืออยู่นะครับใครที่ยังไม่ได้ช็อปกันหรือว่าแบบสนใจหรือผ่านไปผ่านมาดูเห็นไลฟ์เราขึ้น feed บ่อยๆแล้วแบบไม่เคยช็อปอะไรเงี้ย ก็สามารถมาช็อปกันได้นะครับทุกคน มีคนถามว่าทำไมจำได้ว่ากระเป๋าใบไหนใส่อะไร
จริงๆมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ <laughs> มีแค่กี่ใบเอง หนูรู้สึกว่า
มีใบเดียว
มันต้องเยอะกว่านี้ถึงจะจำไม่เริ่มจำไม่ได้ จริงๆมันก็ มีที่เราใช้บ่อยๆก็เหมือนเป็นกระเป๋าพวกที่เราใส่ลิปใช่ไหมคะแล้วก็กระเป๋าที่เราเหมือนใช้สำหรับแบบ อยากเคลียร์แบบความมั่นใจเกี่ยวกับช่องปากอะไรเงี้ยก็คือที่ฉีดปากฉีดตา ไม่ใช่ฉีดตาหยอดตาแล้วก็ ไม้ขัดฟันอะไรเงี้ยค่ะอีกใบนึงแล้วหลังจากนั้นก็เป็นกระปุกยากระปุกนู่นนี่แล้วก็กระเป๋าสตางค์แค่นี้เอง หนูคิดว่าจริงๆมันยังไปได้อีก หนูอาจจะต้องพกมากกว่านี้ ตอนหนูเด็กๆมันมีเยอะกว่านี้ค่ะหนูก็จะเหมือนแบบเป็นกระเป๋าเป้ใหญ่ใช่ไหมแล้วหนูก็เดินไปเรียนอะไรเงี้ยหนูก็ต้องแบบ มีร่มมีชุดกันหนาวมี แบบมีหลายอย่างพอเราเดินไปเนาะมันก็จะได้แบบ ไม่ขาดอ๋อแล้วก็ต้องมีกระติกน้ำมีอะไรเงี้ยทิชชู่ มี อย่างยุคช่วงก่อนเห็นไหมคะเราก็ต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์มีนู่นนี่มีกระดาษเปียกมีที่เช็ดหนูยังขาดตั้งหลายอย่าง รู้แล้วเมื่อก่อนหนูพกช้อนส้อมด้วยค่ะพี่
อ้าวดีพี่เขาถามว่าขาดแค่ช้อนกับส้อม
ริชี่ไม่
เคยพกหมดแล้ว
มีกระเป๋าแต่งหน้า ใช่ค่ะหนูไม่ได้แต่งหน้าหนูไม่แต่งหน้าระหว่างวันแต่ถามว่าแต่งบ้างไหมแต่งอยู่นะคะแบบว่าอาจจะเหมือนแต่งตอนเช้าออกมาแล้วก็ตามสภาพเลยอาจจะมีซับกระดาษซับหน้ามันอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ทาแป้งเพิ่มเพราะรู้สึกว่าพอหน้าเราเป็นคนมีความมันทีโซนรู้สึกว่าการอัดแป้งเข้าไปมันแบบ มันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยหรือบางทีแม้กระทั่งเรากลับบ้านแล้วพอคลีนหน้าทุกคนมันมีแต่ฝุ่นแบบสีดำๆเกาะเต็มหน้าเลยค่ะที่มันไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่พอคลีนซิ่งแล้วมันเห็นนะคะ ก็เลยรู้สึกไม่ชอบที่จะโปะแป้งระหว่างวันเท่าไหร่ ก็เลยไม่โปะก็ซับหน้าเอาซับทิชชู่ซับคือถ้าเครื่องสำอางจะออกไปก็ช่างมันก็ให้มันออกไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะทาลิปเพิ่มอย่างเดียว
เหมือนฝนตกอืม
เพราะว่าถ้าปากเราไม่ซีดอะหนูคิดว่า
ครับ
ก็โอเคแล้ว
ใช่
จริงๆหนูจะบอกว่าสิ่งที่มันตามมากับวัยคือ พอเราอายุเยอะขึ้นนะคะเมื่อก่อนอะสิ่งที่มันทำให้เราดูดีแบบไม่ต้องแต่งหน้าคือคิ้วใช่ไหมคะกับปากที่อมชมพูอย่างธรรมชาติมันจะทำให้เราดูแค่นั้นก็ดูสวยแล้วอะไรเงี้ยแบบความเป็น
อืม
เด็กอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอืม
แล้วพอเราอายุเยอะขึ้นอะค่ะคิ้วเราบางลงใช่ไหมคะปากเราก็เหมือนซีดขึ้นอะน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกตับอะไรเงี้ยป่ะคะอะไรเงี้ย เหมือนมันก็เสื่อมไปตามวัยเนาะค่ะก็เลยต้องพกลิปคอยทาให้ปากอมชมพูอยู่เสมอแล้วก็เป็นลิปที่ ส่วนใหญ่หนูก็จะเลือกที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็
พี่ลิฟ
นั่นแหละค่ะเป็นธรรมชาติ
ชอบลิฟมากนะครับ
แต่ก็จะชอบอะไรที่มันแบบ
ผมชอบมากเกี่ยวกับที่เป็นลิฟอะ
ที่มันธรรมชาติธรรมชาติอะค่ะทุกคนหนูก็อาจจะไม่ได้แบบ
ชอบใช้ลิฟมาก
ไม่ได้มีลิปทุกแบบหนูเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีลิปเยอะมากแบบหนูรู้เลยเพราะหนูเคยอยู่บ้านที่มีแต่แบบพี่ผู้หญิงเยอะใช่ไหมคะ ยูรู้ไหมบางคนอะลิปออกมาคอลเลคชันหนึ่งเขาต้องซื้อทุกสีแม้ว่าจะไม่ได้ใช้เขาก็ต้องมีทุกอันมีคนแบบมีลิปแบบมีลิปเยอะมาก
เออเข้าใจเข้าใจเขาอาจจะ
แต่หนูจะเป็นสายที่
มันก็มีนะคนแบบนั้นเยอะด้วย
หนูซื้อเฉพาะที่หนูใช้จริงๆแล้วหนูก็จะแบบบอกตัวเองว่าหนูต้องใช้ให้หมด ต่อให้อยากได้อันใหม่แค่ไหนก็ตามหนูก็จะต้องใช้ให้หมดก่อนแล้วหนูก็จะซื้อใหม่
อืม
หนูกลัวเฉยๆค่ะหนูชอบกลัวว่าแบบ
มันหมดอายุ
เราซื้อแล้วเราไม่ได้ใช้เอาจริงนะเรารู้สึกว่าวันหมดอายุอะตามโลโก้อะ มันก็คงมีหมดบ้างแหละแต่มันใช้ได้อยู่ เขาก็ทาให้อยู่บ้าง
อ่ะ
ช่วยกันใช้
คือผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบให้เห็นพวกเครื่องสำอางหรือว่าพวกครีมหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลามันหมดอายุอะแล้วมันตั้งอยู่ตรงนั้นนะแล้วมันยังไม่เคยใช้หรือใช้ไม่หมดมันจะเสียดายมาก ซึ่งก็เลยได้ข้อคิดว่าเราต้องใช้นะทุกคน
เราก็เลยไม่ซื้ออีกเลยเราไปใช้ของคนอื่นใช่ไหม เพราะว่าเรากลัวของเขาหมดอายุเราก็เลยไปใช้
อืม ใช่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  ไม่ของเขาก็มีเห็นบ้างใช้จนมันหมดแล้วหมดอีกอะ ใช้มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะยังอยู่เลย แต่พี่ลิปมีลิปเยอะเป็นคนชอบลิปนะครับ
ไม่ได้เยอะ
ก็ไม่ได้เยอะแต่หมายถึงว่าดูรู้แล้วว่าอะไรที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็มีลิปที่ผมเห็นพี่ลิปจะชอบ
ใช่ เห็นไหมพี่เขาบอกว่าหมดแล้วก็ใช้ได้อีก
เหมือนเป็น favorite เลยอะ ใช่ใช่
ใช่ค่ะพี่เพราะว่าหนึ่งเลยเราก็ดูจากกลิ่นก่อนเนาะกลิ่นมันก็ดีอยู่สภาพทุกอย่างก็ดีอยู่หนูเลยคิดว่า เราก็ดูว่าเรารักษามันได้ดีเราไม่ได้เอามันไปตากแดดแล้วมันก็
อืม
ออยหรืออะไรมันก็ไม่ได้แบบ บูดอะไรเงี้ย <laughs> ก็รู้สึกว่ามันยังใช้ได้อยู่
อืม
ก็ เป็นสตังค์ทั้งนั้นก็ใช้ให้หมดก่อน
ใช่ เอาให้หมดเอาให้หมด
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหมดแล้วก็จะได้บอกตัวเองได้ว่าแบบโอเคมันหมดแล้วนะเดี๋ยวขอซื้อแท่งใหม่อะไรเงี้ย
เพราะว่าลิปมันใช้ได้ทุกวันเนาะใช้ได้ทุกเวลาก่อนนอนก็ได้
เขาเรียกว่า เราก็จะได้เหมือน
เช้าก็ได้
ใช้ของอย่าง
คุ้มค่า
คุ้มค่า
ที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้
เพราะว่าเรา หาเงินอย่างยากลำบากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ทุกอย่างอย่างรู้จักคุณค่ามันนะคะ หรือเอาจริงๆต่อให้ถ้ามีเงินเยอะมากๆหนูก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ควรใช้อย่างคุ้มค่าอยู่ดีแบบไม่ควรทิ้งขว้างถ้าเงินมันเหลือเยอะจริงๆอ่ะก็เอาไปช่วยคนอื่นที่ไม่ได้แบบใช้อะไรทิ้งขว้างหนูคิดอย่างนั้นนะคะแบบหนูก็คงประหยัดเหมือนเดิมหนูก็ต้องประหยัดตลอดไป ไม่ใช่ประหยัดแบบขี้เหนียวนะคะแต่แบบใช้ของอย่างคุ้มค่า
อืม